Big come here and hold these nuts. I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth in this Maui. I check the bitch like I'm Mari. Sorry, bitch, I don't say sorry. Look at my cup, ain't got dope. I been that rover like.
สวัสดีพี่ๆน้องทุกคนด้วยนะครับผมก็ ตอนนี้พี่ๆน้องก็อยู่กับช่อง Goชิวนะครับก็คือคลิปนี้ผมจะพาพี่ๆน้องมา ทดลองอะไรอย่างหนึ่งนะครับก็คือผม จะล้างท่อด้วยเป็ดนะครับก็คือด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำ นะครับ ก็คือผมจะลองแช่ไว้1คืนนะครับ ผมจะลองแช่ไว้ในห้องน้ำ1คืนนะพี่น้องก็คือผมจะให้ดูสภาพท่อก่อนนะ ก็คือเป็นท่อ125น้องน้ำเงินผมนั่นเองนะผมพี่น้อง เห็นไหม ประมาณนี้ ผมจะแช่ทิ้งไว้1คืนนะพี่น้องผมจะแล้วพรุ่งนี้เช้าผมก็จะมาดูว่า มันจะเป็นสภาพยังไงนะครับผม นี่นะพี่น้อง ก็คือสภาพท่อก็ประมาณนี้นะ เห็นไหม นี่คือสภาพท่อนะครับพี่น้อง ก็คือ ผมจะเอา มาแช่ในกะละมังไว้1คืนนะครับแล้วพรุ่งนี้ผมจะมาดูว่า มันจะสะอาดขึ้นไหมนะครับผมก็คือผมยังไม่อยากเปลี่ยนท่อใบนี้นะก็คือมันหนึ่งแหละ มันดังเพราะนะครับเสียงมันดังเพราะผมชอบนะ ทีนี้ผมยังไม่อยากเปลี่ยนนะครับผมพี่น้องก็คือผมมีโครงการอยู่ถ้าผมทำ50 59หรือ57นะครับท่ออาจได้เปลี่ยนแน่นะครับผมก็คือจะใส่เป็นสูตรของมันเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมจะ ทำ คอนเทนต์นี้ให้ดูก่อนนะครับผมจะทดลอง ตัวนี้ก่อนนะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาน้ำใส่ในกระมังแล้วก็เทน้ำยาลงก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับผม โอเคนะครับผมพี่ๆน้องตอนนี้ผมก็ได้เอา น้ำยา เป็ดนะครับ แช่ลงไปในนี้แล้วนะครับผมก็ผมจะเอาท่อผม ก็คือผมจะเอาท่อ125น้องน้ำเงินนะฮะ แช่ไว้ในน้ำ1คืนนะครับเป็นน้ำที่ผมใส่น้ำยาล้างห้องน้ำ นะครับผมจะแช่ไว้1คืน ผมจะมาดูพรุ่งนี้เช้านะพี่น้องแต่ว่าพรุ่งนี้เช้ายังไงผมก็ต้องขัดอยู่ดีนะครับ คือผมก็ต้องดูผลลัพธ์ของมันพรุ่งนี้นะครับผมว่ามันจะออกมายังไงนะโอเคเดี๋ยวผมจะแช่ไว้อย่างนี้นะครับผมพี่น้อง แล้วพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันอีกทีนะครับผมโอเค ผมขออนุญาตขึ้นไปอาบน้ำ ตัดคลิปต่อไปก่อนนะครับผมเดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาดูกันว่ามันจะเป็นสภาพไหนมันจะใสขึ้นไหมนะครับผมหรือว่ามัน จะยังไงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกัน เจอกันพรุ่งนี้ครับผมไปแล้วนะครับบาย โอเคครับผมพี่ๆน้องๆก็สวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะครับผมหลังจากเมื่อคืนนะที่ผมบอกว่าผมจะแช่ท่อ 125 ไว้ในน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับก็คือผมแช่ไว้ในน้ำเป็ดนะครับก็คือทิ้งไว้1คืนนะครับผมจะมาดูกันว่า มันจะสะอาดไหมนะครับก็คือ นี่พี่น้องผมจะให้ดูท่อนะ <coughs> เห็นไหมพี่น้อง จำสภาพเมื่อคืนได้ไหมครับ คือผมว่ามันก็โอเคนะ มัน <coughs> ก็โอเคนะพี่น้อง เห็นไหม ผมว่ามันโอเคเลยนะ เห็นไหมพี่น้องผมว่าใช้ได้นะ สำหรับคนที่แบบ อยากทำลองทำดูนะครับก็คือมันสะอาดดีนะพี่น้องดู แต่จะมีตรงเนี้ยที่มันไม่ออกมันแน่นเกิน แต่ผิวโดยรวมอ่ะเนี่ยดูดิพี่น้องถ้าดูด้วยตาจริงนะมันโคตรเงาอ่ะพี่น้องนะครับ ก็คือผมว่าโอเคนะก็คือผมใช้น้ำยาเป็ดนะครับแล้วผมก็ขัดใช้ฝอยขัดหม้อ ขัดอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ผมก็ ล้างออกเสร็จปุ๊บผมก็ทิ้งไว้เนี้ยกลับมาดูสนิมมันขึ้นอีกนะครับพี่น้องผมก็ขัดอีกขัดเสร็จปุ๊บผมก็เช็ดให้แห้งแล้วก็ผมก็เอาแว็กขัดรถ ที่เราทารถขัดรถเนี่ยนะฮะมาทา ทีนี้ผมทาเสร็จปุ๊บผมทิ้งไว้มันได้ว่ะพี่น้องก็คือผมใช้เป็ดนะใช้น้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็แว็กไอ้ขวดสีดำที่เรา เช็ดรถนะครับผมมาเช็ดต่อนะครับก็คือให้มันเงา ผมว่ามันโอเคนะพี่น้อง โอเคนะครับผมก็คลิปนี้สรุปว่าผ่านนะพี่น้องก็คือผ่านแน่นอน ใช้ได้นะครับผมก็คือผมตามหาน้ำยา ไอ้ขัดสนิมอะไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนผมก็ลองทำวิธีนี้ดู ก็สรุปว่าได้นะครับพี่ๆน้องก็คือนั่นแหละนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะ ส่วนคลิป125น้องน้ำเงินเดี๋ยวผมจะทำ top speed นะครับ เร็วๆนี้นะครับผม ก็คือ วันนี้ผมจะปล่อยคลิป Aerox ที่ผมไปเที่ยว เขาค้อนะครับส่วน125เดี๋ยวผมจะทำหลังจากนี้นะครับผมก็คือผมจะมาลงกับ125เลยนะครับมีโครงการ125อยู่นะพี่ๆน้องก็คือ นั่นแหละแต่คลิปที่จะเริ่มกับ125ตอนนี้ก็คือผมจะเอาไปลอง top speed นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมฝากไว้แค่นี้นะพี่น้องก็ อย่าลืมกด ไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกด Subscribe นั่นแหละนะครับผมโอเคคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย